ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงรากหญ้าที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับช่องคนทำเครื่องเสียงอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีสินค้ามานำเสนอให้กับพี่ๆน้องๆชาวเครื่องเสียงรากหญ้าที่เคารพทุกท่านนะครับ ในช่องคนทำเครื่องเสียงวันนี้นะครับ มาค่ำๆมืดๆนิดนึงนะครับ เนื่องจากติดภารกิจนะครับที่ทำงานนะครับวันนี้ก็มีสินค้าเข้ามานิดหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น power amp ของบริษัท มิสเตอร์ Pot นะครับ Power Amp Phase นะครับ มิสเตอร์ Pot Electronic อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิ หม้อแปลงลูกใหญ่ๆนะครับหม้อแปลงลูกใหญ่มากนะครับ บอร์ดได้สามชั้น ตัวนี้ยังไปทำความสะอาดนะครับ บอร์ดได้สามชั้น คาปา หกลูกนะครับ ขนาด หมื่น ไมโครเนาะหกลูกนะครับ ที อาร์ ตัวนี้นะครับ ข้างละ สิบหก ตัวนะครับ หม้อใหญ่ๆ ประกอบสวยๆ ด้านหลังประมาณนี้นะครับ เป็นแอมประกอบสวยๆ บอร์ดได้สวยๆ สามชั้นนะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับ ตัวนี้สามารถขับ สิบสอง นิ้วนะครับ ข้างละสี่ดอก เรือๆอิ่มๆนะครับ ขับ สิบห้า นิ้วข้างละสี่ดอก เรือๆอิ่มๆนะครับ แล้วก็สามารถโหลดได้ที่สองโอห์มนะครับ ตัวนี้เครื่องนี้นะครับ เครื่องใหญ่นะครับ แท่นใหญ่นะครับ กล่องสวยๆ ฝาหลังสวยๆนะครับ สามารถขับ สิบแปด นิ้ว ข้างละ สามถึงสี่ ดอกได้เลยนะครับ อาจจะยาวมันๆเป็นคลาส เอ บี นะครับ บริษัทมิสเตอร์ป๊อตอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ค่ายนี้ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ขายในราคานะครับ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ Power Amp ประกอบนะครับ นี่คือฝาหลังนะครับ อ้าวต่อไปนะครับ มีโน้ตบุ๊ก มานำเสนอนะครับ มีโน้ตบุ๊กมานำเสนอให้กับ พี่น้องชาวเครื่องเสียงทุกท่าน นะครับ ใครที่หาโน้ตบุ๊กอยู่นะครับ สภาพที่สวยมีทั้งหมดสามเครื่อง นะครับ มีทั้งหมดมาสามเครื่องนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะแนะนำจากเครื่องนี้ก่อนนะครับ เครื่องนี้นะครับเป็น Acer นะครับ ดูจากสภาพนะครับ ถ่ายตอนกลางคืนนะครับ สภาพใช้ได้เลยเป็น Core ไอ สาม นะครับ เป็น Core ไอ สาม สภาพสวยๆนะครับ แรมสี่กิกนะครับ ตอนนี้แรมสี่กิกหกสิบสี่บิตนะครับ อันนี้ดูดูด้านหลังฝานะครับ ประมาณนี้ เครื่องใช้งานปกติ ขออนุญาตนะครับ เครื่องใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้ แบตเก็บไฟได้ไม่ไม่นานเท่าไหร่นะครับ แบตเก็บไฟได้ไม่ได้นานเท่าไหร่ แต่สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ Core ไอ สาม เครื่อง Acer ทำงานปกติทุกอย่างใช้คุม mix หรือใช้เล่น เน็ตใช้ทำงาน อะไรได้ปกติทุกอย่างนะครับครับดูสภาพนะครับ สภาพที่สวยเนาะ อันนี้ผมถ่ายตอนกลางคืนนะครับ สภาพที่สวย ขายในราคาสเปคนี้ขายในราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ สองพันเก้าร้อย บาทรวมส่งนะครับ เครื่องนี้นะครับ สองพันเก้าร้อย บาทรวมส่งนะครับ เอาต่อมา เป็นอีกหนึ่งเครื่องนะครับ ที่สเปคแรงๆ รุ่นนี้โอ้สภาพสวยมากครับตัวนี้ เป็น Core ไอ เจ็ด นะครับ สภาพสวยๆ เก้าสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นแน่นอนนะครับ สภาพสวยๆดูนะครับ ดูนะครับ สภาพสวยๆ นะครับ ตัวนี้เป็น Core ไอ เจ็ด แรมแปดกิก ตัวนี้นะครับ Core ไอ เจ็ด แรม แรมแปดกิกนะครับ ดูด้านหลังเครื่อง นะครับ สภาพสวยๆครับนะครับ เครื่องตำหนิน้อยมากนะครับ เครื่องตำหนิน้อยมาก ตัวนี้ นะครับ ขาย ในราคาสเปคแบบนี้ลื่นๆนะครับ ใช้เล่นคาราโอเกะหรือเล่น ต่างๆนะครับ ที่ลูกค้าชอบเอาไปทำ คุม mix หรือคุม mix ดิจิตอลหรือ ใช้ จูน mix จูนดิจิจูน cross ต่างๆนะครับ ตัวนี้ Core ไอ เจ็ด แรมแปดกิกนะครับ ขายในราคา สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ฟังให้ผิดนะครับ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้คือสเปคนะครับ สเปคของเครื่องเขาเนาะ นะครับ ใครหาอยู่รีบเลย ใหม่มากนะครับ ใหม่มาก ตัวนี้ แบตเก็บไฟได้นานนะครับ ตัวนี้แบตเก็บไฟได้นานนะครับ แบตเก็บไฟได้นานสองชั่วโมงนะครับ แบตเก็บสามารถเก็บไฟได้ได้ในนานพอสมควรนะครับ เอาต่อไปอีกหนึ่งเครื่องนะครับ อีกหนึ่งเครื่อง ตัวนี้ก็ Acer เหมือนกันนะครับ Acer เหมือนกัน สภาพที่สวยเหมือนกัน นะครับ ดู ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ Acer เหมือนกัน เป็น Core ไอ ห้า นะครับ Core ไอ ห้า แรมสี่กิกนะครับหกสิบสี่บิตนะครับ แรมสี่กิกหกสิบสี่บิต เดี๋ยวผมจะให้ดู ด้านหลังฝาเป็นยังไง ตัวนี้ก็สวยมากนะครับ หาตำหนิไม่ค่อยมีเลยครับตำหนิไม่มีเลย ตัวนี้สเปคแบบนี้สภาพแบบนี้สภาพสวยตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์ของเขานะครับ ตัวนี้แบตก็เก็บไฟได้ชั่วโมงกว่านะครับแบตเก็บไฟได้นะครับ Core ไอ ห้า แรมสี่กิก ขายในราคา สามพัน ห้าร้อย บาทรวมส่ง สามพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับ เครื่องนี้ครับ มีทั้งหมด สาม เครื่อง เครื่องที่หนึ่ง สองพันเก้าร้อย บาท เครื่องที่สอง สามพันเก้าร้อย บาท Core ไอ เจ็ด นะครับ เครื่องที่สาม Core ไอ ห้า สามพัน ห้าร้อย บาท รวมส่งทั่วประเทศนะครับ ใช้งานได้ปกติทุกเครื่องนะครับ ใช้งานได้ปกติทุกเครื่อง ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ หรือจะให้ลงโปรแกรมคาราโอเกะให้ ก็มีเหมือนกันนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ราคาคุยกันได้นะครับ เพิ่มเติมไม่ได้ ส่วนตัวนี้ของไอ้สวยนะครับ ส่วนตัวนี้ power amp ประกอบ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ อ่า แปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าค่าส่งเดี๋ยว คิดตามจริงนะครับ คิดตามจริง ค่าส่งคิดตามจริง แต่ผมอยากให้มารับเองนะครับ สินค้าอยู่ที่ บ้านสงนาค อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมินะครับ สำนักงานคมเชิงมิวสิกนะครับ หรือช่องคนทำเครื่องเสียงนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า สี่ สี่ นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับคลิปนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งติดตามไว้นะครับ เผื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามานะครับ ตัวนี้ก็ติดจองแล้วนะครับ ตู้ Amazon นะครับ ส่วน สินค้า ตัวนี้ก็ติดจองหมดแล้วนะครับ มีคอนมีมิกนะครับ แล้วก็มี Power เอฟ เอ First Amp Pro นะครับ ใครที่หา Power อยู่นะครับ ของแรงๆหนักๆนะครับ ของบริษัทมิสเตอร์ป๊อตก็ติดต่อมาได้ครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ